วันนี้ก็จะมาเล่น Clash of Clans นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ EP 2 นะครับ ก็จะมาเล่นถึง EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทุกๆคลิปนะครับ 10 นาที 9 นาที 8 นาทีไม่รู้นะครับ ก็จะดูเวลาเองนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ตีบ้างอะไรก็บ้าง แต่ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เพิ่งเปลี่ยนโครงสร้างบ้านใหม่ อันทำเองครับ แบบอันนี้คือฐานกันมังกรนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาปล่อยมาแถวๆตรงนี้นะครับ นี่ครับปล่อยมาแถวตรงนี้นะครับ แล้วมังกรนี่นะครับ มันก็จะทำงาน นี่ครับสองฝั่งโจมตีสองฝั่งเห็นไหมครับ มันก็โจมตีหมด เก็บหมดนะครับ ดูฝั่งนี้ก็เก็บหมด ฝั่งนี้เก็บหมด ตัวฝั่งนี้คือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เก็บหมด ถ้าเกิดมาฝั่งนี้นะครับ มันก็จะโจมตีสองอัน ก็ฐานกันมังกือ ผมก็เพิ่งตีเสร็จนะครับ ตีวอลเสร็จ แล้วจะไม่ดูวอลรอบที่แล้วนะครับ ดูวอลรอบนี้ว่าที่ผมตีไปนะครับ ตีได้ 100% นะครับ นี่ครับ บ้านนี้ นี่ครับ ผมก็กันแต่ฐานนี้มันไม่ได้กันมังกือเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ปล่อยแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ มันเร็วไป โทษที แต่ตอนแรกผมจะเร็วๆหน่อยนะเอาตอนแรกเร็วๆก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยไปตัวหนึ่ง แล้วก็ปล่อยธนูไป แล้วก็ปล่อยไปสองตัว แล้วก็ปล่อยพมดนะ มันได้ผล มันก็จะยิงอาเชอร์ไปก่อน ก็พอดีครับ นี่ครับ เราก็ปล่อยไปเลย นี่ครับ ผมก็ปล่อยไป แล้วก็ปล่อยหมูไป แล้วก็กิจยักษ์เวล 6นะครับ นะครับ ปล่อยไปฮิวไปนะครับ ถ้าเกิดปล่อยแบบเพิ่มเลือดไปมันก็จะไม่มีมันไม่ดีนะครับปล่อยแบบเพิ่มเลือด เอ้ยปล่อยแบบ ฮิวอะดีแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยแบบเพิ่มกำลังเนี้ย ถ้าเกิดว่าโดนระเบิดทีเดียวก็ตายหมดนะครับ มันไม่คุ้มเราก็ เลยต้องใช้แต่อันนั้นนะครับ 100% ใช้แต่ ฮิวนะครับถ้าเกิดเล่นพวกสายหมู นะครับคน เล่นเหมือนกันนะครับสายหมู สูไม้สายหมู นี่ครับ เขาจะเก็บระเบิดก่อนนะครับ เพราะด่านแผนที่นี้มันง่ายๆระเบิดอยู่ทุกฝั่ง แล้วด้านบนตรงนี้อีกฝั่งนึงครับตรงนี้ นะครับนี่ครับ100% อันนี้คือหมูเวล5นะครับมันก็คือจะเก่งนิดหน่อย หมูมันเวล5มันก็เลยเก่งหมูเวล5นะครับหมูหมดแล้วแต่ว่าตัวยังอยู่ก็ดีนะครับ เนี่ยมันก็จะมีระเบิดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ บัดดันแผนนี้ง่ายๆครับ แล้วก็ ตีมันหินกันนะครับ นี่ครับ เขาก็ตีแต่ว่าบ้านอีกนิดเดียวนะครับมันเฟลครับ ถ้าเกิดมังกรอีก ครั้งเดียวก็ชนะนะครับ มันจะได้2 ดาวแต่อันนี้ได้1 ดาวใช่ครับเนี่ยนิดเดียวเองครับเนี่ย บอส อันไม่ได้ครับ เสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ นะครับอีกนิดเดียวก็จะได้1 ดาวแล้ว เราก็จะไปดูวอลรอบเก่าที่ผมตีไว้นะครับ วอลรอบเก่า วิธีการดูนะครับ กดเลื่อนที่แชท ลงมา กด ด้านบนหัวมุมเนี่ย กดวอลล็อก เนี่ยครับ ครั้งที่แล้ว เคยได้เยอะที่สุดเนี่ยครับอันนี้แหละ 940,000 น้ำดำได้ 3,800 ได้เยอะที่สุด ผมเคยเล่นมาเลยเนี่ย อันนี้ครับผมตีบ้านนี้นี่ ได้ 38% แต่ว่าได้บ้านนะครับเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ผมก็เลยตัดสินใจใช้โกเลมไปเลยนะครับ ใช้โกเลมไปเลยตัดสินใจ เนี่ย ใช้โกเลมไป แล้วปล่อยหมูไปมันจะได้ทับเข้ากันพอดี นะครับ ไปก้าไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วอันนี้คือตรงนี้จะมีระเบิดอยู่อันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับมันแค่แม่มดเฉยๆไม่มีอะไร กระหล่องป้องมากเลย นี่ครับ ผมก็เหลือเพิ่มเลือดอีกอันหนึ่งได้เพิ่มกำลัง เราก็ปล่อยไปแล้วพอดีครับ เนี่ยพอดีแล้วอันนี้คือเล็งไปที่จุดจุดเดียวแล้วโกเลมตายนะครับ เสียดายมากเลย เอาโกเลมมันไหนวะ เอาอยู่นี่ อยู่นี่ครับ ถ้ามันจะระเบิดได้นี้พอดีครับได้แคนนอนพอดี ได้แคนนอนมาหนึ่ง ก็เลยได้เป็น38ระเบิดได้ทีเดียวได้ แคนนอนนี่ครับระเบิดได้อันนี้ครับมันโจมตีอย่างเดียว เลือดลดอย่างรวดเร็ว ก็เทียนนิดแป๊บนึงรอก่อนมันก็เพิ่มพลัง นิดนึง นะครับ มาดูคนอันที่หนึ่งนะครับ เล่นลาวาลูนนะครับมันก็ย่อมาจาก เอ้ยไม่ใช่เล่นลาวาลูน เฮ้ย มันเล่นลาวาลูนไงอ๋อเล่นเงี้ยแหละครับ เล่นกินกับแล้วก็เล่นบ้านเลยนะครับมันก็จะได้ 1% พอดี แต่ก็ไม่ต้องเอาอะไรเอาได้แค่ 1% เพราะตอนนั้น วอลมันจะจบแล้วก็มันก็ชนะแล้วแหละ นะครับ นี่ครับมันเล็งที่เดียวอันเนี้ยอินเฟอร์โน เล็งได้ทีเดียว มันก็จะเล็ง ครับชนะแล้ว ง่ายๆเราได้แค่1 ดาวเองนะเพราะมันเป็นความผิดของเขาเอง อันนี้เล่นลาวาลูนนะครับ เราย่อมาจาก อันนี้แล้ว ลูนมิเนียน คือย่อมาจากบอลลูนกับมิเนียน แผน นะครับ อันนี้คือมันไม่ออกก็เพราะอะไร เพราะตัวนี้มันใช้โจมตีด้านบนได้นี่ไงเพราะปล่อยแต่ด้านบนถ้าเกิดเราปล่อยคิงกับควีนออกไปตัวนี้ก็จะออกเนี่ย ไอ้พวกไอ้เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะออกถ้าเกิดปล่อยไปเนี้ย นี่ นะครับ เทพมากเลยตัวนี้ เวล6แล้วมีเนียนเวล5เลยเวลเดียว อุ้ย รวมสีได้ 50% พอดีนะครับ อันนี้แผนนี้ นะครับ พอดีครับ ถ้าเกิดตัวมันด้านล่างตายนี่ก็จบ ครับแล้วผมก็โจมตีนี่อีกนี่3ดาวหรือเปล่าไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ ผมโจมตีคนแรกเลยครับนี่ ใช่ป่าวะ เจมส์เตอร์31นะครับถูกต้องนี่ไง ใช่เหรอวะ เอ้ยอันนี้มีคนโจมตีบ้านผมนะครับ แล้ว มันได้ 50% ก็เพราะ ระเบิดครับผมวางตรงนี้ แล้วพอมดมันเนี่ย บอลเบเกอร์มันเข้าไปแล้วพอมดมันพอดีครับ เนี่ยจบตาย แต่ว่ามันได้บ้านจากควีนนะครับ ควีนที่ยังไม่ได้ปล่อยได้บ้านมา จากควีน นะ กันมังกือนะ นี่ครับมันเนี่ยเปก้า3ตัวเดี๋ยวก็ เนี่ย เนี่ยเปก้าตายหมด เพราะว่าไม่ได้เอาพ่อมดออกมานะครับเนี่ย มันได้มาจากควีนเนี่ยบ้านอะเสียดายมากเลย แต่ว่า เสียดายมากเลย สุดท้ายอันนี้ตายแล้วแต่ควีนยังไม่ตายครับโอ้เสียดายจริงๆเลย เนี่ยมันได้จากควีนอะบ้านอะ เนี่ย เสียดายมากเลยครับ จริงๆผมก็ตีบ้านไหนไม่รู้ลืมไปแล้ว ผมตีเกือบคนแรกเลย อันนี้แหละบ้างคนแรกใช่ใช่ อันนี้แหละใช่ใช่ใช่ครับ ผมก็ไปตรวจสอบบ้านมาหมดแล้วไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 มันมีระเบิดนะครับ4มุมพอดีนะครับบ้าน9มันจะ มีระเบิด4มุมนะครับมีระเบิด4อัน แล้วมันก็ใช้ ไวนอล Archer Wizard เวลเต็มหมดเลยนะครับ เทพมากแล้วครับผมเกือบไม่ผ่าน เสียแม่มดเป็นหนึ่งนะครับ เนี่ย เสียดายอู้ตาย มันเก่งมากเลย ไวนอล แล้วก็เสียอันนี้ไปหนึ่งตัวเสียดาย นะครับ ได้กี่ดาวก็ไม่รู้ลืม เราได้บ้านมาหนึ่ง ก็ ขอจบมันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย